ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ
โอ้โฮเพลงนี้ไม่เคยได้ยินนานแล้วเนี่ย
จริงเหรอสินค้าดีมีคุณภาพราคาเยา
เคยได้ยิน ของใครอะอมรินทร์
ไม่รู้
อ้าวเหรอ
เพลงของใครไม่รู้เลย
ครับ
อ่ะวันนี้นะครับก็เป็นช่วง คุย
หุ้นกับนายปั้นเงินครับผม
ครับก็ อยู่กับนายปั้นเงินนะครับหลายคน
ผมปั้นนายปั้นเงินครับ
สงสัยว่านายปั้นเงินชื่อจริงชื่ออะไร
ครับ
นะครับชื่อจิตรกรนามสกุลแสงวิสุทธ์นะครับถ้าอยากจะส่งหมายสารนะหรือไปจับก็ติดต่อมาหลังเพจได้เดี๋ยวผมจะให้ที่อยู่แต่อย่าจับผมให้จับ
ครับ ครับจะ ผมจะโดนมาตราอะไร
มาตรารัก
<laughs>
รักคุณซะยิ่งกว่าใครไม่อยากให้ใครเห็นดวงตาคุณ
เออ รักได้แต่อย่าบังคับกันนะครับผม
พอไม่ใช่รายการมึงนี่มึงจะพูดอะไรก็ได้ใช่ไหม
ไม่ผม <laughs> ไม่ผมไม่ชอบให้ใครแบบมาคิดว่าแบบเออผมต้องรักเขานะอะไรอย่างงี้เออ
ผู้หญิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออหมายถึงแฟนเก่าอะไรอย่างงี้อืม
แฟนเก่ามึงฟังอยู่เดี๋ยวมึงก็เละอีก
ไม่เป็นไรช่างหัวมัน
ใช้ได้เว้ยใช้ได้อ่ะ
เออ
วันนี้เข้าเรื่องนะครับเดี๋ยวเข้าคุกอ่ะ
ครับผม
BOL
<chuckles>
นะครับ Business Online จำกัดมหาชนนะครับก็เป็นบริษัทความจริงอ่านเราก็ไม่ได้เข้าใจยากมากนักนะ
อืม
แต่ลงผมว่าบริษัทแบบเนี้ย ทำนายการเงินยาก
ใช่ๆๆ
เราไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไรมาทำนายมันดีวะแต่ก็ ตัวบริษัทไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะครับก็เป็นบริษัทผู้ให้ข้อมูลข่าวสาร
อืม ครับ
ขายข้อมูลเป็นหลัก
ขายข้อมูล Big Data
ขาย Data เป็นหลักนะครับโดยข้อมูลที่
ครับ
BOL ขายเนี่ย ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท
ใช่
สถานะบริษัทคณะกรรมการผลดำเนินงานใดๆก็ตามเนี่ยที่หลายๆคนจะรู้ว่า
อา ครับ เขาเอาไว้รวบรวมเขาเหมือนเขามีซอฟต์แวร์
มีซอฟต์แวร์รุ่นเราใช้ในการตัดสินใจซึ่งเราจะรู้ว่า
รวบรวมข้อมูลพวกนี้มา ใช่
พวกนี้มันจริงๆมันมีในเว็บไซต์ของกระทรวงพาณิชย์เนอะ
อืมๆๆ
แต่มันจะไม่ละเอียด
อืม
แต่เขาว่ารวบรวมมาให้คือมี 1,500,000 บริษัทในประเทศไทย
ใช่ ครับ
แล้วก็มีอีก300ล้านบริษัท
อืม
ใน214ประเทศทั่วโลก
อืม
ครับเยอะมากๆนะครับ
ใช่ <chuckles>
แล้วก็ธุรกิจหลักของเขาเนี่ยมี3ด้านหลักๆนะครับก็คือธุรกิจด้านที่1ก็คือธุรกิจบริการให้ข้อมูลนี่แหละนะครับก็คือมีฐานข้อมูลอย่างที่บอกเนี่ยไอ้ 300ล้านบริษัททั่วโลกเนี่ย
อืม ครับ อา ครับ
คุณก็เอาไป analyze นะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวซอฟต์แวร์ของเขาเองเนี่ยก็มีการ analyze อะไรต่างๆให้ด้วยนะครับเพื่อที่สมมุติว่าเราเป็นบริษัทที่ต้องใช้ข้อมูลเยอะๆนะครับ
ครับ อืม
หลายคนจะงงว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้ข้อมูลเยอะๆถ้าเป็นบริษัทเล็กๆอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าเฮ้ยมันสำคัญมันจำเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆอย่างเอาง่ายๆธนาคารอย่างเงี้ย
ครับ อา
จะปล่อยกู้สักบริษัทหนึ่งเนี่ยเขาต้องดูแล้วว่างบการเงินดีไหม
ใช่ อืม
คณะกรรมการดีไหม
อืม
หรือว่าแบบอัตราส่วนทางการเงินเป็นยังไงบ้างนะครับ
ซึ่งมันดูจาก DBD ไม่ได้อย่างเดียว
ใช่มัน DVD มันให้ข้อมูลย้อนหลังไม่เยอะด้วยแล้วมันก็ไม่ค่อยละเอียดนะครับ
มันให้ดูแค่เออ ใช่
ซึ่งตัวอย่างตัว Corpus นะครับไอตัวที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูลของเขาเนี่ยที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับก็มีหลาย
ครับ
ๆ อย่าง เช่นตัว Bingo นะครับก็เป็นฟีเจอร์ที่บอกข้อมูลนิติบุคคลเชิงลึกนะครับทั้งข้อมูลธุรกิจข้อมูลบุคคลเลยนะครับ
อืม อืม โอ้ข้อมูลบุคคลเลย
เช่นอาจคนคนนี้ถือหุ้นอะไรบ้าง บริษัทไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นกรรมการไหนบ้าง
อ๋อ นึกว่าแบบ รู้ชื่อเมียน้อยประธานบริษัทอะไรอย่างงี้
เมียน้อยมึง
<laughs>
<laughs> อ่ะนะครับแล้วก็มี credit guideline กับ FS Score นะครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินก็คือ
ครับผม
Financial Stress Score นะครับก็เป็นตัวเลขที่บ่งบอกความเสี่ยงในการล้มละลายของธุรกิจก็เป็นพวก
อืม อา
อัตราส่วนทางการเงินต่างๆนะครับก็ใครอยากรู้ตรงนี้พิเศษก็
ใช่
search Google ได้ไม่ได้ยากมาก
ซึ่งมันช่วยให้การตัดสินใจของบริษัทในการทำธุรกิจด้วยหรือว่าในการทำดีลอะไรบางอย่างด้วยเนี่ยมันสามารถ
หนึ่งคือใช้ในการดูของตัวเองก็ได้
อา
ว่าของตัวเองมีความเสี่ยงไหมเช่นจะกู้หนี้เพิ่ม ถ้ากู้หนี้เพิ่มเท่านี้ความเสี่ยงจะมากขนาดไหน
อา อือฮึ
หรือจะใช้ในการทำธุรกิจก็ได้ เช่นเราจะปล่อยเงินกู้ให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยจะปล่อยดีไหมหรือจะทำธุรกิจคนนี้กับคู่ค้า
อืม อืม
เช่นบอกว่าจะขายสินค้า สมมติว่ามีคนเป็นรับเหมาก่อสร้างจะมาซื้อวัสดุก่อสร้างจากเราแบบเครดิต
ครับ อา
จะปล่อยเครดิตดีไหมเพราะว่าจะโดนโกงหรือเปล่า
อา อา ครับ
หรือว่าจะไปร่วมทุนกับเขาจะร่วมดีไหมบริษัทนี้จะล้มหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีความโปร่งใสไหมอะไรพวกเนี้ย
แต่ส่วนใหญ่มันก็น่าจะใช้กับ SME หรือบริษัทใหญ่ๆเลยนะไซซ์ใหญ่ๆที่แบบ ต้องการ concern เรื่องนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าผมคิดว่าพวกบริษัทบางแบบทั่วไปตาสีตาสาคงไม่ได้คิดจะใช้
ถ้าเป็น SME ผมว่าคงไม่ได้ใช้
อืม
ไซส์ที่แบบยอดขายต่ำกว่า 50 ล้านแล้วพวกนี้คงไม่ได้ใช้หรอกแต่ใหญ่ขึ้นไปกว่านั้นเนี่ยผมว่าที่ใช้หนักๆคือพวก
อืมๆ สถาบันการเงิน
สถาบันการเงินอะไรพวกนี้พวกปล่อยกู้พวกนี้มันสำคัญมากๆไงเพราะว่ามันละเอียดอ่อนมากนะครับแล้วก็เช่นมี
อืม ครับ อืม
industry norm อันนี้ก็สำคัญก็คือจะบอกว่าธุรกิจในอุตสาหกรรมเนี้ยมันมีข้อมูลอะไรบ้างอะไรเงี้ยสมมติเราเป็นธุรกิจขายแชมพูอย่างเงี้ยเราทำธุรกิจเราไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยอัตรากำไรเรามันดีไม่ดียังไงบ้างใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมก็ไปหาธุรกิจอื่นๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันมาดูว่าแล้วไอ้บริษัทขายแชมพูบริษัทอื่นน่ะเขาก็ทำกำไรได้เท่าไหร่
ครับผม อืม อืม
แบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งจะดูแบบนี้ได้เนี่ยเราไม่สามารถไปขอเขาดูโดยตรงได้ ว่าเธอเป็นคู่แข่งมาขอดูข้อมูลหน่อยสิก็ต้องมาซื้อข้อมูล Data เหล่านี้เหมือนกันเนอะเพื่อนผมทำงานบริษัทยาอย่างเงี้ยเวลาอยากจะรู้
เออๆ <chuckles> ใช่ อืม
Market Share อยากจะรู้พวกตัวเลขทางการเงินทั้งหลายเนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อ Data เหล่านี้มาใช้ดังนั้นธุรกิจพวกนี้ถ้าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่เขาต้องใช้ในการวาง
อา
strategy plan
ครับ
วาง marketing plan เป็นปกติอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องค่อนข้างธรรมดามากๆในต่างประเทศแต่ในประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เพราะว่าคงจะใช้แต่บริษัทใหญ่ๆกันเป็นหลักนะครับ
อืม อืมๆ ครับผม
แล้วก็พวกการมอนิเตอร์แบบ พวกการตลาดออนไลน์คำพูดในโซเชียลใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีใช้เหมือนกันอันนี้เป็นกลุ่มแรกคือธุรกิจด้านข้อมูลนะครับก็ให้บริการข้อมูลที่ใช้ในการตัดสินใจเชิงธุรกิจ
อะฮะ โอ้ ครับ
ไม่ว่าจะใช้ในการตัดสินใจของตัวเองนะครับวางแผนของในองค์กรตัวเองหรือว่าทำคู่ค้าหรือว่าปล่อยกู้ก็ได้นะครับ
อือฮึ
อย่างที่2เนี่ยเป็นธุรกิจด้านการบริหารความเสี่ยงนะครับก็
ครับผม
สามารถที่ สามารถเขาจะมีซอฟต์แวร์นะครับที่ตัวของลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อหมายถึงว่าสามารถซื้อบริการซอฟต์แวร์ตรงนี้ไปใช้สนับสนุนในการตัดสินใจด้านการบริหารความเสี่ยงได้
อืม ครับ
แล้วก็สามารถจ้างก็ได้นะครับหมายถึงว่าสามารถจ้างตัวบริษัทเนี่ยเข้าไป ดูแลเป็นที่ปรึกษาด้านความเสี่ยงก็ได้นะครับ
อืม อือฮึ
เช่นยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องการผิดนัดชำระหนี้ของกลุ่มลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อือฮึ
สามารถอาจจะให้เขาเข้าไป analyze ข้อมูลไปดูแลหรือทำเป็นอะไรพิเศษสำหรับบริษัทของเราก็ได้นะครับอันนี้เป็นส่วนที่2นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ส่วนที่3ก็คือธุรกิจอื่นๆนะครับตัวเนี้ยที่เราจะเห็นก็คือเช่นบริษัทจัดฐานข้อมูลอย่างเงี้ยอย่างบริษัทหลายๆบริษัทสมมุติเป็นค้าปลีกแล้วมีข้อมูลในระบบสมาชิกเยอะๆหรือว่ามีฐานลูกค้ามีใบเสร็จเยอะๆแต่ไม่เคยเอา Big Data เหล่านี้มาใช้ประโยชน์ในการคิดวิเคราะห์อะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถจ้างเขาไปวางแผนให้ได้ว่าเราสามารถใช้อะไรประโยชน์จากข้อมูลเหล่านี้ได้บ้างเก็บข้อมูลไปทำอะไรได้บ้างหรือใช้
ครับผม อืม
predict อนาคตวางเป้าหมายทางการเงินวางเป้าหมายทางการทำการตลาดยังไงได้บ้างนะครับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับก็คือตัวของ
ครับ
deadline นะครับหรือว่า
อืม
ติดตามทวง
ติดตามทวงหนี้
หนี้นะครับก็ติดตามหนี้ไม่ได้ไม่คิดเงิน <laughs> นี่เขาก็เป็นสโลแกนของเขานะครับก็บริการติดตามทวงหนี้ทั่วโลกนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นเข้าใจว่าไม่ได้เป็นธุรกิจหลักขนาดนั้นนะครับเป็นส่วนเสริม
<chuckles> ครับ อืม อืม อาใช่เพราะว่าจริงๆธุรกิจหลักเขามาจากการบริหารเอ๊ยบริการด้านข้อมูลให้บริการด้านข้อมูล
หลักๆก็คือตัว Corpus นะครับที่วิเคราะห์คู่ค้านะครับแล้วก็มี
ใช่
Dun and Bradstreet นะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกนะครับก็อาจจะเอามาวิเคราะห์ข้อเสี่ยงความวิเคราะห์ความเสี่ยงวิเคราะห์ป้องกันหนี้เสียสำหรับลูกค้าบริษัททางการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีตัวแอปพลิเคชันหรือว่าตัวแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า
อืม ครับ อืม ครับ
MatchLink นะครับตัว MatchLink เนี่ยก็เป็นคู่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น
อือฮึ
matching platform สำหรับตัวธุรกิจที่ต้องการหาคู่ค้าเช่นผมบอกว่าผมเป็นบริษัทโรงงานทำสกรูสมมติสกรูแต่แบบลูกค้าเก่าๆที่เดิมๆอ่ะก็ไม่รู้จะไปหาลูกค้าเพิ่มจากไหนก็มีแต่
อือฮึ ครับ
drop ลงทุกวันอย่างเงี้ยอยากจะหากลุ่มลูกค้าที่ใช้สินค้านี้
อะฮะ อา
นะหรือว่าผมอาจบอกว่าเป็นโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางอย่างเงี้ยอยากได้บริษัทที่มาซื้อสมมุติว่ามีธุรกิจหนึ่งเป็นสปาอย่างเงี้ยต้องการ
อืม ครับ
ผลิต OEM เครื่องสำอางของตัวเองอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมา matching ในนี้ได้นะครับเขาก็ให้บริการเป็นธุรกิจ
ครับผม
matching ตัวกลางในการเชื่อมต่อผู้ประกอบการด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
นอกจากนี้ก็มีการดูเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดด้วยนะครับการสร้างความเขาเรียกว่าการสร้างความรับรู้ของบริษัทเนอะนะครับโดยภาพรวมก็เป็นธุรกิจที่เข้าใจไม่ยากนะครับเข้าใจไม่ยากแต่
อืม ครับ อือฮึ
น่าจะทำนายอนาคตยากเหมือนกันเนอะคงต้องไปดูว่าเขาวางแผนการเติบโตยังไงนะครับว่าจะสามารถสร้าง
อืม อะฮะ
รายได้การเติบโตในอนาคตยังไงได้บ้างนะครับซึ่งก็ส่วนหนึ่งผมว่าเขาคงดูกันที่การเจาะตลาดเนอะเพราะว่าถ้าทำให้ตลาดเนี่ยมันใหญ่ขึ้นได้คือมีเรียกคนมาใช้บริการแพลตฟอร์มนี้ได้ขึ้นได้เรื่อยๆเนี่ยอันนี้เป็นจุดเด่นของธุรกิจแพลตฟอร์มหรือธุรกิจซอฟต์แวร์เพราะว่า
ครับ อืม อา แพลตฟอร์ม อืม ครับ
ตัว fixed cost อ่ะมันมีระดับหนึ่ง
ใช่
คนใช้เท่าไหร่เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีผล
ยิ่งเพิ่มเท่าไรอะ
มันจะเป็นเหมือนบวกเข้าไปในกำไรเลย
ลงกำไร
มันจะลงกำไรทันทีเลยดังนั้นเนี่ยก็จะดีกว่านะครับ
คือที่เราจะพูดตัวเนี้ยครับเพราะว่ามันมีคนขอมาผมก็เลยทำข้อมูลมาให้ลงทุนศาสตร์พูดแล้วก็ ให้ผมมาช่วยดูวิเคราะห์เหมือนกันคือตัวเนี้ยตอนที่คนเขาส่งเสนอมาทางหลังไมค์อย่างเงี้ยครับหลังไมค์เพจนายป้านเงินก็คือเขาอะบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นธุรกิจเทคโนโลยีแห่งอนาคตได้นะเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวที่ดูเป็น tech มากที่สุดธุรกิจ tech มากที่สุดในตลาดหุ้นไทยซึ่ง
เทคนี่ที่เต้นๆกันปะ
ถาม อันนั้นมันดิสโกเทคครับผม ซึ่งสำหรับเทคโนโลยีตัวเนี้ยผมมองว่าตัวธุรกิจของเขาอะมัน feel เหมือนกับ software as a service เหมือนกัน ส่วนหนึ่งก็คือมีซอฟต์แวร์มีตัวให้บริการข้อมูลอย่างเงี้ยออนไลน์
ครับ
ซึ่งไม่ต้องไปติดตั้งอะไรที่บริษัทสามารถซื้อ service มาแล้ว ก็ขอค้นข้อมูลได้เลย แต่ถามว่าขนาดตลาดของธุรกิจเนี้ยมันใหญ่ขนาดนั้นเลยหรือเปล่า มันใหญ่เหมือนกับ software as a service ของอเมริกาหรือว่าในประเทศจีนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมคิดว่ามันน่าจะเทียบกันได้ยากเลยแหละ
ก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่าแค่ sizing
อืม
ธุรขนาดตลาด
ใช่
ของ ถ้าเข้าใจไม่ผิด GDP ของอเมริกาจะใหญ่กว่าเราประมาณ30กว่าเท่านะ
อืม
ซึ่งแค่ sizing ตลาดมันก็ต่างกันมหาศาลแล้วดังนั้นถ้าธุรกิจนี้ไปอยู่ในอเมริกาเนี่ยมันอาจจะใหญ่ได้มากๆเลยก็ได้เพราะมีค่นใช้บริการเยอะ
อืม ใช ใช่
นะครับแล้วก็ระบบ อย่างหนึ่งที่อันนี้น่าจะเป็นจุดอ่อนของประเทศไทยด้วยคือ
infra ป่ะ
ไม่ใช่คือผมรู้สึกว่าระบบบัญชีของประเทศไทยไม่ได้แข็งแรงเหมือนต่างประเทศต่างประเทศคือทุกอย่างมันมีความเป็นนิติบุคคลเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยมันคือสรรพากรเขาเนี้ยบละเอียดแล้วทุกอย่างมันออนไลน์หมดใช่ไหม
ครับ
ทุกอย่างมันก็จะ strictly ข้อมูลมันจะมีความเป็นจริงเป็นจังสูงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยผมเข้าใจว่า
ครับ
SME เนี่ยความแม่นเรื่องบัญชีภาษีความแม่นเรื่องบัญชีความเนี้ยบอะไรพวกเนี้ย ไม่มากหรอก
อืม
มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ดีคือระบบการทำระบบบัญชีให้ออกมาถูกต้อง 100% เนี่ย
ให้มีอันเดียวอะ
มันยากมากเลยนะถ้าพูดจริงๆแบบคือเราไม่ได้พูดว่าจงใจจะหนีหรือไม่หนีเนอะแต่แค่
<chuckles> อืมอืมอืม
ลง transaction ได้ทุกรายการอ่ะก็เหนื่อยแล้วอ่ะเข้าใจไหมและไหนจะต้องเช็คสต็อกทำแล้วไหนจะต้องมีปรับยอดนู่นนี่นั่นอีกมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรายังไม่มี
อ่า ใช่ใช่ อืม ครับ
awareness เรื่องนี้กันเยอะในประเทศไทยด้วย
ก็จากที่การเป็น auditor ก็อย่างที่คุณบอกนั่นแหละ <chuckles> ครับผม
อืม อืม
ก็เจอมาอย่างนั้นแหละ
มันก็จริงๆคือหลายคนก็มี willing จะทำแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันต้องใส่เงินเข้าไปเยอะต้องมีคนต้องมีทีมแต่มันเป็น
ใช่
มันเป็นส่วนงานที่ไม่ได้สร้างรายได้ไง
อืม
มันคือยิ่งถ้าคนไม่รู้ว่าตรงนี้มันใช้ในการวิเคราะห์เชิงธุรกิจได้มากอย่างเงี้ยเขาจะยิ่งไม่ให้ความสำคัญเลยแล้วกลายเป็นว่าไอ้ตัวง่บการเงินที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้เชื่อถือได้จริงๆแล้วหมายถึงว่าพอเอามาใช้ในการเป็น
อืมอืม ใช มันมิสไปหน่อย
pool data จำนวนมากเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันน่าเชื่อถือได้ขนาดไหนเนาะ
ใช่ ดังนั้นแล้วอ่ะตลาดในประเทศไทยถามว่าเป็น tech เป็นแพลตฟอร์มโตได้ไหมโตได้อนาคตอาจจะมีคนใช้งานแล้วก็มันต้นทุนต่ำแต่ถ้าถามว่า
อืม
sizing ของตลาดเนี่ยมันใหญ่ขนาดนั้นไหมก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่ามันจะเทียบเป็น tech หุ้นที่เป็นเทคโนโลยีต่างประเทศอย่างเงี้ยค่อนข้างยากเหมือนกันและอย่างหนึ่งหุ้นตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าbarrier to entry มันไม่ได้สูงมากขนาดนั้นใครๆก็สามารถเข้ามาทำได้เหมือนกัน
ใช่ผมกำลังคิดอย่างนี้นะอันนี้เป็นความคิดของผมเองนะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า สมมุติว่าเราเป็นธนาคารอะ
อ่า
ทำไมเราไม่รวม Data เอง
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่ามันอาจจะแบบ
ใช่
ประหยัดกว่าหรือเปล่าหรือว่าโอเคถ้ามาใช้ของ BOL มันประหยัดกว่าไหม
อา
คือธุรกิจแบบนี้ผมคิดว่าส่วนใหญ่มันเป็นธุรกิจ B2B เนอะนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะคิดขยายเชิงปริมาณ
อืม
quantity อ่ะคงได้ไม่เยอะหรอก
ครับ
มันคงต้องมาขยายเชิง price ว่าจะขึ้นราคายังไงอะไรอย่างนี้มากกว่าหรือขายบริการเสริมให้กับลูกค้ายังไงได้บ้าง
อืม
แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าธุรกิจอย่างเงี้ยถ้า sourcing ข้อมูลมันมาจากตัว
ที่เดียวกัน
ที่เดียวกันหรืออย่างเงี้ยมันโอเคแหละเขาอาจจะมีข้อมูลมีการ
อา
analyze อะไรต่างๆมากมายแต่มันก็ไม่ได้มี barrier of entry ที่หนักแน่นขนาดนั้นหรือเปล่า
ใช่
อาจจะต้อง คือองค์กรใหญ่ๆเช่นถ้าธนาคารจะมาใช้หรือ financial firm จะมาใช้เนี่ยคงใช้ด้วยเหตุผลว่ามันประหยัดกว่าเขาทำเองหรือเปล่า
อืม
ดังนั้นการจะขึ้นราคาสูงๆไปเลยเหมือนอารมณ์แบบที่ Moody อย่างเงี้ยที่เป็นบริษัท
จัดอันดับเรตติง
จัดอันดับเงี้ยมันอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่า Moody เขามีชื่อเสียงอันนั้นมันแบบชัดเจนมากว่ามีแบรนด์มีชื่อเสียงมีคนเชื่อถือแบบนั้นมันก็ทำงานอีกรูปแบบนึงเนาะอันนี้มันก็คือทำงานอีกรูปแบบนึงดังนั้นเนี่ยมองในรูปการเติบโตเนี่ยก็คงจะต้องใส่
อาใช่มีแบรนด์ของเขา
question ไว้ก่อนเนอะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรศึกษาธุรกิจมาเยอะมากด้วยแต่ถ้ามองในภาพรวมของกิจการอะผมมองว่ามันก็มีความ
ครับ อืม
โตไม่ได้แบบเห็นภาพชัดขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย
ในอนาคตใช่ไหมคือผมมารู้สึกว่าตัวเนี้ยที่บอกว่ามันมีคู่แข่งเข้ามาได้ง่าย แล้วเราอีกอย่างหนึ่งคือผมอาจจะไม่ได้เป็นคนใช้งาน BOL เราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยข้อมูลของ BOL มันดีกว่าคนอื่นยังไงหรือว่ามันชัดเจนมันใช้แล้ววิเคราะห์ได้ขาดกว่าคนอื่นยังไงหรือว่ามันอาจจะมีเจ้าอื่นก็ได้ที่ไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่เขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วเขาก็สามารถให้บริการเหมือนกับที่ BOL ให้บริการได้ นะครับก็มันก็อาจจะมีคู่แข่งอย่างนี้เข้ามาเรื่อยๆได้ดังนั้นแล้วอ่ะขนาดตลาดมันอาจจะมีอยู่ไม่มากด้วยแล้วก็คู่แข่งในอนาคตก็ใช่ว่า BOL จะเป็นเจ้าเดียวหรือว่าเจ้าใหญ่ๆที่จะเข้ามา ทำส่วนแบ่งตรงนี้ได้แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นตัวที่คนรู้จักเยอะเหมือนกัน
ประเด็นอย่างนี้ผม จะพูดอย่างนี้ว่าผมไม่ห่วงเรื่องคู่แข่งจะเข้ามาเพราะผมคิดว่าธุรกิจเนี้ยไม่ใช่ธุรกิจที่คนอื่นมองเห็นชัดขนาดนั้นว่ามีโอกาสในการ
อืมอืม อืมอืมอืม
ทำอะไรมากมายแล้วผมเข้าใจว่าธุรกิจเนี้ยต้องใช้โน้ตฮาวประมาณนึงแหละถึงจะสร้างฐานข้อมูลได้เยอะประมาณขนาดนี้
อืม อ่าฮะ
หมายถึงว่าเขาคงต้องรู้ว่าไปเอาข้อมูลที่ไหนยังไงบ้าง analyze ยังไงใช้ซอฟต์แวร์ไหนหรือว่าต้องมีข้อมูลเก่าๆเก็บไว้ระดับหนึ่งต้องมี
อ่าครับ
Big Data ระดับหนึ่งดังนั้นเนี่ยคู่แข่งที่จะเข้ามาเนี่ยผมไม่ถ้าถามผมผมไม่ได้ห่วงมากเนาะแต่ผมมองเรื่องการเติบโตมากกว่าแหละว่าเราจะเติบโตไปทางไหนนะ
อืม ครับ อา อะฮะ
ลูกค้าจะมากขึ้นไหมหรือจะขึ้นราคาได้ไหมซึ่ง
ครับ
มันอาจจะยากทั้งสองทางแต่คงต้องไปดู vision ผู้บริหารเนาะว่าจะทำยังไงได้บ้าง
ครับ โอเค ครับผมก็ถ้าไปดูฝั่งปริมาณบ้างแล้วกันนะครับฝั่งปริมาณเนี่ยรายได้เติบโตจาก500ล้านบาทนะครับในปี2562เป็น595ล้านบาทคิดแล้วเป็นเปอร์เซ็นต์บวกประมาณ
ครับ
17.24% นะครับเพราะว่ามีเห็นเขาบอกว่ามันมีโครงการพิเศษเข้ามาแล้วก็มีการให้บริการข้อมูลผ่าน Call Plus กับ Enlight มากขึ้นนะครับผมโดยที่ถ้าเกิดว่าเราไปแบ่งสัดส่วนของ รายได้ของ BOL ปีที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหลักๆมันก็จะมาจากการบริการด้านข้อมูลประมาณ 71% ธุรกิจบริการด้านการบริหารความเสี่ยงประมาณ 11% นะครับแล้วก็บริการอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นน่าจะติดตามหนี้หรือว่าเป็นซอฟต์แวร์อื่นๆเนี่ยอีกประมาณ 18% นะครับสรุปแล้วเนี่ยตัว BOL มันก็ยังดูเป็นภาพของธุรกิจที่ให้บริการหรือว่าขายข้อมูลสำหรับลูกค้าที่จะตั้งใจว่าจะเข้ามา Subscribe หรือเข้ามาซื้อข้อมูลตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูต้นทุนโดยส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกว่าพอมันเป็น Software as Service อะตัวค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่มันจะเป็นค่าพนักงานของ IT พนักงาน IT ค่าแรงค่าตัดจำหน่ายของโปรแกรมอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น Fixed Cost นะครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าขายของได้เยอะกว่าเนี่ย
อืม
มันก็จะวิ่งลงกำไรเลยดังนั้นแล้วเนี่ย Gross Profit Margin ของ BOL เนี่ยก็อยู่ที่ 60% สูงสูงมากบวกลบ
Acting ไปปะ
<laughs> สุดๆครับผม
<laughs> แต่มันเป็นซอฟต์แวร์เนอะมันก็ค่อนข้างจะเข้าใจได้เข้าใจได้
ใช่แต่ว่าด้วยความเป็นซอฟต์แวร์ดังนั้นมันก็เลยทำให้เขามี room ที่จะเอาซอฟต์แวร์ไปขายได้มากขึ้น SG&A ส่วนใหญ่ก็เป็นค่าใช้จ่ายคงที่เหมือนกันนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาจะมีการลดค่าใช้จ่ายได้เยอะ
อืม อืม
นะครับ BOL มี SG&A to sale ในปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ 26.27% ลดลงจาก 32.440% ในปี 62 นะครับอันนี้คือ SG&A to sale นะครับซึ่งพอมันไปลงบรรทัดสุดท้ายเนี่ย Net Profit อยู่ที่178ล้านบาทนะครับเติบโตขึ้นมา 24% คิดเป็น Net Profit Margin ประมาณ 28% นะครับ
อืม
เติบโต Net Profit Margin ตรงนี้เติบโตขึ้นประมาณ20เติบโตขึ้นจาก 26.89% ในปี 62 ก็อย่างที่บอกว่าเพราะว่ามันเป็นพอยิ่งมีลูกค้าเพิ่มเข้ามายิ่งมีลูกค้าเป็น
อืม
Big Project เพิ่มเข้ามาเนี่ย ค่าใช้จ่ายคงที่มันเท่าเดิม พอมีรายได้เพิ่มเข้ามาปุ๊บ มันลงบรรทัดสุดท้ายเลย
อืม
นะครับ และอีกอย่างหนึ่งพอยิ่งเขาสามารถลด cost ได้เนี่ยอัตรากำไรก็ยิ่งโตขึ้นตามครับผมส่วนที่ไปดูเนี่ยคือ BOL ตัวเลขจริงๆ มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก มันอยู่ที่การ predict รายได้ในอนาคตมากกว่า ว่าถ้าเกิดว่าเขาทำได้เนี่ยเขาน่าจะเติบโตได้ปีละประมาณเท่าไหร่ จะมีคนเข้ามาใช้ข้อมูลตรงนี้เยอะมากไหมนะครับผมส่วน asset หลักๆของเขาเนี่ย 1,000 ล้านบาททั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเงินลงทุนที่ใช้ไปลงทุนกับบริษัทสตาร์ทอัพนะครับผม300 ล้านบาทก็คือมันจะอยู่ในส่วนของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนอื่นนะครับ เช่นพวกบริษัท web-based application บริษัท FinTech AI หรือว่า eKYC นะครับผม อันนี้เนี่ยอยากรู้ว่าเป็นบริษัทอะไรบ้างไปดูได้จากหมายเหตุงบการเงินเลขที่ 13-14 ประมาณนี้คำอะไรครับ
บอกละเอียดจัง
อ่ะพอผมไปหามาไง
ที่ โอเค
ก็จริงๆว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ดูว่า คิดว่าจริง ๆ แล้วอะตัวเนี้ย ธุรกิจมันอะมี intangible asset เยอะเพราะว่าเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ นะครับ ก็เลยมี intangible ตรงนี้อยู่ประมาณ 38.9 ล้านบาทนะครับ เอาเข้าจริงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนอกเหนือจากนี้ มันจะเป็นพวกเงินสดลูกหนี้การค้าแล้วก็เงินลงทุนระยะสั้นรวมกัน 450 ล้านบาท แต่ผมว่าถ้าเกิดว่าอนาคต BOL สามารถลงทุนกับเรื่อง intangible asset ให้ได้เยอะๆ แล้วมี barrier to entry หรือว่ามีความสามารถในการแข่งขันที่แบบโดดเด่นกว่าเจ้าอื่นๆในตลาด ผมว่าตรงเนี้ยถ้าสมมติ intangible asset มันโตขึ้นได้เนี่ยไม่แน่นะกำไรมันอาจจะโตขึ้นมาได้อีกเหมือนกันนะครับแต่คำถามก็คืออย่างที่บอกแหละว่าเราไม่รู้ว่าตลาดในอนาคตมันจะมีมากพอหรือว่ามันมีขนาดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อืม
นะครับส่วนหนี้สินเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่เจ้าหนี้การค้า คิดว่าน่าจะเป็นรายได้รับล่วงหน้าจากโครงการต่างๆ เขาน่าจะแบบเออรับล่วงหน้ามาก่อนแล้วค่อยให้บริการ น่าจะเป็นธรรมดาของพวกธุรกิจ subscribe
อืม
คือรับรายได้มาปุ๊บแล้วค่อยให้บริการนะครับเงินกู้จากแบงก์เนี่ยมีรวมๆกันประมาณ 17 ล้านบาทไม่เยอะมาก คิด DE เป็น 0.4 เท่าเท่านั้นเอง
อ่า
น้อยมากๆนะครับ cash flow เป็นบวกลบๆนะครับ cash flow เยอะcash flow ตัวแรกที่เป็นบวกเนี่ยเพราะว่าค่าตัดจำหน่ายเยอะ มีกำไรรับมาเป็นเงินสดนะครับ ก็ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินสดอะไรมาก แล้วก็ตัวลบตัวที่2เนี่ยมีลงทุนสตาร์ทอัพนะครับ แล้วก็ลบตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นจ่ายปันผลนะครับ ก็ BOL เนี่ยเป็นถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในตลาด MAI เลยนะ คือ BOL เนี่ยจดทะเบียนอยู่ใน
อืม
MAI นะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทอันดับต้นๆเลย คิดว่าอันดับต้นๆใน
อืม
MAI น่าจะมีใครบ้าง อ่ะมี BOL หนึ่งตัวละ
มี
Jubilee ป่ะ
EA
EA อยู่
ใหญ่แล้วนี่
EA อยู่อ่ะไม่อยู่ EA อยู่เสร็จแล้วนี่
ใหญ่แล้วใหญ่แล้วอืม
อย่าแล้วฮะ Jubilee น่าจะอยู่ MAI อยู่
โอ้ MAI เฮ้ย Jubilee ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
เหรอ
ไม่กี่พัน
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปดู <laughs> อันนี้อยากรู้เล่นๆเฉยๆนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับตัวธุรกิจของ
อืม
BOL แล้วก็ตัวแง่ของปริมาณของ BOL เป็นตัวเล็กๆ ที่มีคน request มาก็จัดให้แล้วนะครับ
เรา request เธอบ้างได้ไหม
อยากได้อะไรครับ
อยากได้อะไรดี เอาพูดอะไรดี
ครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยาก
ไม่อ่ะ
request นะครับ
กูพูดเดี๋ยวหาว่ากูใบ้หุ้นอีกกูไม่พูดดีกว่า
ติดต่อ <laughs> ติดต่อเดี๋ยวเราหลังไมค์แล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าคุณลงทุนศาสตร์กำลังจะลงทุนหุ้นอะไรนะครับแต่ผมจะไปซื้อดักทุกคนไว้ก่อนบอกก่อนเลย
ผม กูขายใส่มึงเลยอย่างแรกเลย
เย็ด แสดงว่ามีพูดอย่างนี้แสดงว่ามีแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะขอหรือว่า request หุ้นเนี่ยก็ติดต่อมาได้ทางเพจลงทุนศาสตร์หรือว่าเพจนายปั้นเงินแต่ว่า
ลงทุนศาสตร์ไม่ได้ลงทุนศาสตร์ไม่ได้
ลงทุนศาสตร์ไม่ตอบนะครับเอาเป็นเพจนายปั้นเงินก็ได้หรือไม่ก็ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มลงทุนศาสตร์ PODCAST เนี่ย
ลงทุนถาดเออได้ชื่อเพจใหม่ลงทุนถาดเออเก๋ว่ะ
เล่นอะไรเล่นตลกคาเฟ่อะถัด
ปัวปัวปัว
นะครับก็ลงทุนศาสตร์ PODCAST นะครับก็ติดตามด้วยแล้วกันใน Facebook นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก
ได้ครับ สวัสดีครับวันนี้สั้นมาก
สั้นมากวันนี้
เพราะพยายามจะพูดไม่รู้จะพูดอะไรดีเป็นเข้าใจง่าย
แต่ คือบริษัทมันเล็กมาก
บริษัทมันเล็กแล้วเข้าใจง่ายนะครับก็
ครับผม
รักคนฟังทุกคนนะครับยกเว้นปั้นเงินถ้าปั้นเงินฟังอยู่ ไม่รู้ว่าแม่อยู่ไหนไม่ว่าแม่เป็นใครขอให้แม่กลับมา
คุณตั้งแต่ตอนเปิดก็เป็นเพลงนะ
อ๋อเหรอ จำไม่ได้เลยว่าเปิดเทปเอาเป็น
ปิด แล้วก็ปิดเป็นเพลง
นะครับคุณครูกระดาษทรายขอบคุณคร
โอเคครับ ขอบัคุณมากครับสวัสดีครับ
บ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST